สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ป้าน้าอาเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง บ่าวบุญเพ็ง
สบายดี มื้อนี้
เมื่อนี้เฮาอยู่พระธาตุโพนพี่น้องถือเอาเฮ้ย สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
นี่สิไปเลาะเนาะบัดนี้
ตอนนี้เฮาก็ มาฮอดธาตุโพนแล้วพี่น้อง ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเอ้ย วัดอุณหภูมิก่อน
สิไปเขียนอัน แก้บะเนาะบัดนี้ ที่เฮามาบะไว้ชุดก่อน
ภาษาบ้านเฮาสิว่าบะเนาะพี่น้อง
ที่ เออ บะหรือบนไว้แหละเนาะ
บนนั่นแหละ
ที่ว่าเฮาบนไว้ว่าอยากผ่านเนาะ ช่องเฮาก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ยัง เฮาก็สิมาบะบัด อันเฮาก็สิมาแก้บัดนี้ เพราะว่าช่องสาวปูนาผ่าน เฮาก็ดำนาแล้วเนาะ เฮาก็ได้ ก็เลยมาแก้ ฮะ ของใหญ่ ป้า โพดโพใหญ่อีหลีเนาะ ไป ไปพี่ นั่งอยู่ฮ่ม มันก็สิอยากแดดแหน่จักหน่อย จักสิ จักกล้องเห็นหรือบ่เนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ ยามนาเนาะ ปกติก็สิคนหลายกว่านี้ แก้บะ วิธีแก้บะเนาะ เพิ่นก็สิเขียนให้แล้วก็ให้อันยาคูเพิ่นอ่านแก้ให้เนาะ แล้วก็สิมีขันหยังคักแน่เนาะพี่น้อง เพิ่นสิเตรียมให้พร้อมเบิดแถวนี่
ขันห้าขันแปด
แม่น มีขันห้าขันแปด เพิ่นสิเตรียมพร้อมให้ เฮาก็มีแต่บูชาเอาเนาะ อันนี้สาวปูนาก็สิมาบูชาเอาขันเนาะบัดนี้ ขันไปบะหรือว่าไปอันแก้เนาะ เพิ่นก็สิจัดเตรียมให้เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเตรียมเกียมไว้เรียบร้อย
แล้วก็มีนี่นำเนาะ เท่าไหร่
คนละพัน 5,000 ก็ได้
บ้านนำบ่ บ้านำ
เออ บ้านเอามาเลย พันหา คนละพัน
เพิ่นจัดเตรียมให้เรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิเอาไปเนาะ
มีขันห้าขันแปดเนาะ บามี
เพิ่นก็สิอำนวยความสะดวกเนาะ เพราะว่ามันหลายคนเนาะ <laughs> เพิ่นจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อย
100 หนึ่งเท่าไหร่
บาท
132
พันหนึ่ง เอาอีก
2,000 เลย
เอาอีก
พอแล้ว
พอแล้ว เอามาแล้ว พันหนึ่งไป เอา
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ไป แต่มื้อหน้าสิเอาไป มื้อนี้ก็ไปหายาคูเนาะ เพิ่นสูตรให้เนาะ แก้บะให้เนาะ ไป ย่างก่อน บรรยากาศคนก็สิบ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่ายามนี้มันเป็นยามนา ปกติคนสิหลาย นี่คนก็บ่หลาย แล้วก็มีต้นแน่เนาะพี่น้อง นี่ บูชาเอาต้นอีก เอาบูชาเอาต้นอีกเนาะพี่น้อง มา บ่าวเพ็ง มาค่อยถือแล้วตัวนี้ ให้ต้นพี่น้อง หากันดูเนาะ
มาจากบ้านนาโมง เมืองไชยภูทอง แขวงสะหวันนะเขต ได้มาขอแก้บาป ต่อบุญแห่งคุณ นำคุณพระบรมธาตุเจ้าทองเหลืององค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอแก้บาปเรื่อง ขอให้ช่องยูทูบชื่อนางเดือน ขอให้ผ่านกฎยูทูบ ขอให้มีคนติดตาม กดไลค์กดแชร์ ปัจจุบันนี้แม่นได้สมความมาปรารถนาแล้ว ลูกของนางเทียม แม่ออกปุยนา จึงได้มาขอแก้ขอปลดต่อบุญแห่งคุณนำคุณพระบรมธาตุเจ้า ยาแสงคำเหลืององค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอแก้บาปด้วยต้นกระเพื่อมเป็นต้น ขมักแบงใส่ขวา หมากฟ้าหมากกล้วย ขมักกล้วยยาเทงขนาดขันแปด ขอนิมนต์คุณพระบรมธาตุเจ้ายาแสงคำเหลืองจงมาห้อมหับจะมาด้วยเถิด ถ้าหากแล้ว ขอนิมนต์คุณพระบรมธาตุเจ้ายาแสงคำเหลืองจงนำไปปกปักรักษา เชิดชูยกหนุนให้ลูกของนางเทียน ให้แม่ออกปุยน้ำ พร้อมด้วยครอบครัวลูกหลาน ให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮง หรือว่าให้ช่องยูทูบชื่อนางเดือน ก็ขอให้มีคนกดไลค์กดแชร์หลายๆ มีคนติดตามหลาย หาเงินหาคำให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ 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 ปริสุทโธ อนุโมทามิ หาหยาดน้ำก่อนจังบะใหม่
ตอนนี้ก็เฮาก็มาบูชาเอาดอกไม้พี่น้อง เอาดอกไม้ของพ่อน้องเดือน
นี่ก็เอาอัน
เอาธูป
อัน ขอพรเนาะ
พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ กำลังสิเข้าไปบูชาเนาะ
ไต้ธูปก่อน
ไปไต้ธูปไป พ่อน้องเดือนกำลังสิไต้ธูป
จับเนาะ
พ่อน้องเดือนกำลังไต้ธูป เข้าไปกราบไหว้พระธาตุเนาะ พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์
หนึ่งของอุปเพง อันหนึ่งของชาวพุนาเนาะ
พ่อน้องเดือนถือให้ ถือให้มันสิไหม้เงิน ย่างเข้าไป มันถืกเพิ่นติ พี่น้องเอ้ย ก็มีหลายคนเนาะ พ่อน้องเดือนกำลังสิพาย่างเลาะชมเบิ่งเนาะ รอบๆพระธาตุ ทางนั้นก็สิเป็นหม่องเขาถ่ายรูปพี่น้อง ก็สิมีไซ มีไซใหญ่ไซน้อยพี่น้อง
พาไปเบิ่งพระวันเกิดเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น อันนี้ก็เป็นหม่องถ่ายรูป เอาบุญเพ็งเข้าไปถ่ายรูปดู เฮ้ย คืออยู่เด้อพี่น้อง คือหากะซิก <laughs> สู้นิ้วสู้ๆ ใส่ยาพ่อน้องเดือนสั่งได้คือน้องเดือนพี่น้องเอ้ย ก็สิเลาะเบิ่งรอบๆเนาะ อันนี้ก็คือพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์เนาะ ที่ชาวเมืองไซภูทอง นับถือลือหนาอีกแห่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไผอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ต้องได้มากราบมาไหว้ พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์เนาะ ที่คนนิยมมากมา แม่น้องเดือนก็มาดูอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นพระวันเกิดพี่น้องเอ้ย พระประจำวันเกิด วันเกิดแม่น้องเดือน หามันก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือพระเสาร์เนาะพี่น้อง พ่อน้องเดือนกำลังเข้ากราบ พระหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระอาทิตย์ พ่อน้องเดือนกำลังขอพร พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระอังคารนี่ก็คือพระเดินธุดงค์เนาะ พระอาทิตย์ วันเกิดแม่น้องเดือนพี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งของใหญ่ครับ น้องเดือนก็เข้าไปกราบพระประจำวันเกิดเพิ่น คือวันจันทร์ พี่น้องเอ้ย นี่ ร้อย สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งฆ้องใหญ่บัดนี้พี่น้อง ฆ้องใหญ่ ฆ้องคู่เนาะ ไปรูปมันใส่บ่
เราพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงกว่า
ลูบฆ้องเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น พระก็กำลัง เพิ่นกำลังฉันเพล พระก็ แม่น้องเดือนใกล้จะมาแล้ว
เป็นความเชื่อของคน อันหยังเขาเอิ้นศาสนาพุทธเนาะ
แม่น
ไผที่ลูบฆ้อง อันอธิษฐานแล้วก็ลูบฆ้อง คันดังก็
ว่าลูบฆ้องดัง
ความปรารถนาเนาะ
แม่น หม่องขายปลาพี่น้อง
มันจะปล่อยปลา ลูบ
อันนี้ก็ฆ้องใหญ่ ฆ้องคำ มีสองข้าง ฝั่งนั้นก็มี ฝั่งนี้ก็มีพี่น้อง แต่ว่าฝั่งนั้นคนหลายเนาะ กำลังถ่ายรูป เฮาก็เลยมาฝั่งนี้ บ่ต้องเดินลูบฆ้องมึงดู ปลดเกิบแน่ อธิษฐานแหละลูบเบิ่งสิดังหรือสิบ่ดัง สองวอลูบ เอามือนบเข้ากัน ประกบเข้ากันแล้วลูบลงพร้อมกัน น้องเดือนกำลังลูบพี่น้อง โอ้ย บ่ส่งพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ บ่ได้พี่น้อง <laughs> อ้าว คือมิดอีหลี ตาสาวปุยนาพี่น้องบัดนี้ มันเพลงลูบบ่ดังเลย บ่ดังคือกันพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นลูบมันได้เนาะ จั่งดังเนาะ
ลูบจนลอยแขน
ลูบจนลอยก็บ่ดังพุ่นน่ะ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ไป ไป <laughs> ดังแล้ว ดังแล้ว <laughs> พอแล้ว
แถวนี้ก็เป็นแม่น้ำใหญ่พี่น้อง ฝายใหญ่ หม่องเพิ่นมาปล่อยปลา นักเรียนนักศึกษาก็หลายพี่น้องเอ้ย กำลังมาปล่อยปลา ปลาก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อนสนั่นอยู่ กำลังปล่อยปลา พอน้องเดือนหายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เชล่าเลยเด้อ พอดีกลับมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้า กราบสบายดี